Hello，大家好，欢迎大家收看开心学汉语สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ PoppyYang ก็จะมาสอนadjective คือคำคุณศัพท์ที่ น่าสนใจในภาษาจีน อีกทั้งคำบอกระดับคำว่าจังเลยจังเลยในภาษาจีนเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรกันคะ คำว่าจังเลยนะคะ ก็ง่ายๆเลยใช้คำว่า好ขึ้นต้นว่า好แล้วลงท้ายด้วยคำว่าอา好บลาบลาบลาอา好บลาบลาบลาอายกตัวอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไกลจังเลยไกลจังเลยให้พูดว่า好远啊好远啊远แปลว่าไกลค่ะ好远啊ก็มีความหมายแปลว่าไกลจังเลย แล้วถ้ารู้สึกว่าไกลมากให้พูดว่า好近啊好近啊ใกล้จังเลยนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าสวยจังเลยนะคะ ให้พูดว่า好漂亮啊好漂亮啊นะคะ漂亮แปลว่าสวยค่ะงั้น好漂亮啊สวยจังเลย แล้วถ้าหล่อมากแล้วก็พูดว่า好帅啊好帅啊ก็หล่อจังเลยนะคะ帅帅ก็แปลว่าหล่อค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะทานอาหารแล้วรู้สึกว่าอร่อยจังเลยอ่ะ ก็พูดว่า好好吃啊好好吃啊好吃好吃แปลว่าอร่อยค่ะ เมื่อใส่好กับอาไว้หน้าและหลังก็จะแบบอร่อยจังเลย好好吃啊แล้วถ้ารสชาติแย่มากเลยนะคะ ก็พูดว่า好难吃啊好难吃啊难吃难吃แปลว่ารสแย่ค่ะ รสแย่ไม่ไหวเลยนะคะ好难吃啊就是ไม่อร่อยมากๆ รสชาติแบบไม่ได้เรื่องนะคะ แล้วก็ สมมติว่าเราไปนั่งที่โซฟาตัวหนึ่งแล้วรู้สึกว้าวสบายจังเลย พูดว่า好舒服呀好舒服呀โอ้เป็นไงคะ รู้สึกเป็นไง สบายจังเลยนะคะ舒服舒服แปลว่าสบายค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ารู้สึกเจ็บหรือรู้สึกปวดนะคะ หรือแบบเวลาเรารู้สึกเจ็บปวดเราก็พูดว่า好痛啊好痛啊好痛啊ก็คือเจ็บจังเลย หรือปวดจังเลย เพราะคำว่า痛痛แปลว่าเจ็บหรือปวดค่ะ บางครั้งเพื่อนๆก็อาจจะได้ยินคำว่า疼疼ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เจ็บและปวดเหมือนกัน แล้วคราวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าแฮปปี้จังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดละใช่ไหมคะอ่ะ好开心啊好开心啊ก็รู้สึกแบบสบายใจหรือมีความสุข เพราะคำว่า开心开心ก็มีความหมายแปลว่าสุขสบายใจนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกเสียใจนะคะ เสียใจแล้วก็พูดว่า好伤心啊好伤心啊ก็รู้สึกแบบ เสียใจ sad นะคะ เพราะคำว่า伤心伤心นั้นแปลว่าเสียใจนะคะรู้สึกเสียใจหดหู่ใจแบบนี้นะคะ สังเกตไหมมันจะมีคำว่าชินอยู่ที่แปลว่าหัวใจนั่นเองนะคะ แล้วคราวนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกร้อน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 อากาศร้อนร้อนก็พูดว่า好热啊好热啊ก็ร้อนจังเลยนะคะ เพราะเร่อเร่อแปลว่าร้อนค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆรู้สึกหนาวนะคะแอร์ที่นี่หนาวจังเลยอ่ะ ก็พูดว่า好冷啊好冷啊ก็แบบไงคะ หนาวจังเลย เพราะคำว่า冷冷นั้นแปลว่าหนาวค่ะ แล้วคราวนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกช่วงนี้กินเยอะไป อ้วนจังเลยอ่ะ好胖啊好胖啊胖胖แปลว่าอ้วนค่ะ แล้วก็ถ้ารู้สึกผอมจังในช่วงนี้好瘦啊好瘦啊ผอมจังเลย ผอมจังเลย บอกเคล็ดลับหน่อยสิ ลดน้ำหนักยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าใหญ่จังเลย好大啊好大啊大大ก็คือใหญ่ค่ะ好大啊ใหญ่จังเลย แล้วถ้ารู้สึกเล็กจังเลยก็พูดว่า好小啊好小啊ก็เล็กจังเลย เพราะคำว่า小小แปลว่าเล็กค่ะ เป็นไงคะ จบไปถึง 16 adjective ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆลองฝึกฝนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ 再见。